เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเช้านี้ครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เชอรี่นะครับ วันนี้เตรียมอาหารไว้ให้เช้าๆ เลยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย เคลียร์พื้นที่ พ่อควาญจะไปหาหมอที่อำเภอพยัคฆ์นะครับผม ก็เลยเตรียมอาหารให้แต่เช้า ยังไม่ได้ไปหาหญ้ามานะครับผม บ่ายๆ ตอนบ่ายจะออกไปหานะครับ บ่ายจะออกไปตัด วันนี้ เช้านี้เอาของนี่ไปกินก่อนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน เหลือเผื่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะหาเพิ่มเติมอีกตอนบ่ายนะครับผม จะไปหาหมอปะยามา เป็นลำไส้อักเสบนะครับผม รู้สึกว่าจะกำเริบอีกแล้ว นี่ก็มาเอาง่ายๆ ครับ ฉุกเฉินก็หญ้าตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆ ฉุกเฉินมาก็หญ้านี่เลยนะครับ เนเปียใกล้เนี่ย ก็ได้ใกล้ๆ สะดวกสบายนะครับผม ไปไหนมาไหนง่ายอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวหญ้าใบข้าวหญ้าอ่อนจะไปหาเพิ่มเติมนะครับ บ่าย โอเคครับผม เดี๋ยวออกเดินทางกัน ครับผม ที่แยกไฟแดงสตึกครับ จะไปพยัคฆภูมิพิสัย หาหมอกัน เอาอาหารไว้ให้เรียบร้อย เชอรี่ แยกชุมพลบุรี ผ่านมาบุรีรัมย์มาสุรินทร์ พยัคฆภูมิพิสัย พุทธสงฆ์ โอ้ ท่ออะไร ท่อส่งน้ำ สิ้นสุดเขตจังหวัดสุรินทร์ เข้าสู่เขตมหาสารคาม เขตพยัคฆภูมิพิสัยแล้ว จังหวัดมหาสารคาม ยินดีต้อนรับ พยัคฆภูมิพิสัย มาแล้ว มาแล้ว พยัคฆภูมิพิสัย นี่เกิดแบบนิดตกหา ตรงคลินิกหมอปริญญา เปิดแล้วบ่ 7 โมงกว่า รอหมอเปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับยา รับยาเสร็จ กลับบ้าน กลับบ้าน อ้าว แม่แหม่มไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ ซื้อของนะครับ 650 700 มาแต่เช้ากลับแต่เช้านะครับ หมอกินยา แวะซื้อไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างขึ้นชื่อเมืองพยัคฆ์ <laughs> ไก่ย่าง ส้มตำ บขส. พยัคฆภูมิพิสัย ขายดีแท้ร้านนี้ ร้านอื่นคือเงียบ ร้านอื่นคือเงียบ เจติ๊ก ปาติ๊ก ไก่ย่างส้มตำรสเด็ด มาแล้ว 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 เบียง โอ้ยหนอ ไก่เคีย กินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะให้อาหารไว้แล้วก็จะออกไปสวน แปลงหญ้าเนาะ เดี๋ยวให้น้ำกินไว้ก่อน ลงหญ้าไปให้นะครับผม เดี๋ยวจะออกไปบ้านสวนแปลงหญ้านี่นะครับ โอ้ ฝนไม่ตกหลายวันเลยเด้อเนี่ย เปิดน้ำใส่หญ้าก่อน โอ้ย นี่เปียตรงนี้เลยนะครับ เอาตรงนี้เลย เดี๋ยวไปหาเพิ่มเติม หญ้าใบข้าวมาเพิ่มเติมตอนเย็นนะครับ หญ้าตีนตุ๊กแกอีก เสริม เสริม ไป ออกไปสวน แปลงหญ้ากันครับ มา กำลังจะไปสวนนะครับผม มาเจอคุณลุงตัดต้นไม้พอดี อ้าว เอาเลยสิครับ เชอรี่เปลี่ยนอาหารแล้ววันนี้ เป็นอาหารชั้นสูงแล้ววันนี้ <laughs> ต้นกระหู โอ เคครับ ตัดตัดลิลิเอากิ่ง โอ้ลมเย็นดีแท้
มันมีให้เรามันข้ามไปสุด โอ้โหนกนั่นนะ
มาถึงสวนแล้วนะครับ โอ้เตรียมอาหารการกินมาด้วยวันนี้ นู่นคุณก็หาปลูกอะไรเต็มปาก <laughs> ปลูกอย่างเดียวแล้วครับพนักงานปลูก เราจะเอายาอีก3 มัดนี่จะได้ไหมทำไมรอนี่ นอนขอเวลานอนก่อนดื้อ เปิดน้ำลงไว้ พักก่อนพักก่อน ได้ต้นไม้เต็มรถจะกินกี่วันเนาะต้นไม้ปะเนี่ย ไว้นานก็ไม่กินอีกกินให้ทันวันนี้ ดูทางน้ำก่อนนะ ปล่อยน้ำไปทางไหน ได้หญ้าได้ ต้นไม้นะได้ต้นไม้กิ่งไม้ กิ่งไม้เยอะเลยนะ หญ้าหามัดไป มาดู อุ้ย ดู เปิดน้ำไว้ล้นเลยล้นล้น ฮะ น้ำล้นน้ำล้นโอ้ เปิดไว้ทั้งวัน มันมาเป็นสายไปเดี๋ยวแพร่ได้นี่น้ำ โอ้มาเอาเพิ่มเติมอีกรถหนึ่ง สองรถยังไม่หมดยังไม่ทะลุหน้าเลย สี่ร่องนะครับ สี่แถว
1 ขวด 2 ขวด มีน้ำไหล
สี่แถว ไปสองคันรถแล้วนะครับ ทางมะนาว มันบ่ไหลมาทางอ้อยหญ้าไม้นี่เนาะ โอ้ หญ้าสวยๆเลย ไปแล้วสองคันรถ สี่แถวมันจะไม่ได้สามคันรถบ่นี่ ตามคันรถ สี่แถวสามคันรถเล่นแน่นอนเลยนี่
3 คัน
ทำเที่ยว
น่าจะสามเที่ยว
สี่
สี่แถวน่าจะสามเที่ยว
แถวสามเที่ยว
เพราะว่ายังไม่สุดเลยนี่
อาหารรอบบ่าย จัดไปครับ เมนู มา อาหารชั้นสูงต้นไม้เลยวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยกิ่งไม้ อ้อย เหลือสองมัดอ้อยก็ไม่ได้ตัดวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยตัด ว่าได้คืนนี้สองมัดเอาไว้คืนนี้ นี่ ยอดไม้ เพิ่มเติมนี่แหละเย็น สองสามมัด สองสามแบกก็พอแล้ว อ่ะ โอเควันนี้ ได้หลายอย่างอยู่แต่เช้าไปหาหมอกลับมาไปสวนไปไร่ เกี่ยวหญ้ามา ได้หญ้ามาให้กินอีก พังมะนาวก็มาเอาตัดหญ้าเพิ่มอีกแล้ววันนี้ เกือบชอดแล้วเกือบทะลุแล้ว สี่ร่อง โอเคนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ